เอาละครับกูเจอ username หกหกอีกแล้วเพื่อนหนีไปเลย ใช่แล้วเพื่อนคนนี้อาจจะช่วยได้ เอฟ เค เดี๋ยวกูไม่ได้กด เอฟ เค เอาเพื่อนเพื่อนวิ่งเหรอ
ไอ้
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้
วิ่งวิ่งกูไม่อ่านกูไม่สน เฮ้ยเฮียตุก เฮีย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 เฮ้ย ไอ้กระปุกวันวัน ไอ้เหี้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนวิ่งวิ่ง เฮ้ยเพื่อนมันวิ่งว่ะ
เมียแม่แม่เป็นคนตายไปมั้ย
อ่า ตัดคลิป ใครแม่งเอาเดี๋ยว
ไผ่เอ้ยไผ่เลยกลับบ้านเลย
บ้านเลย
เดือน
อีกละอีกละ
ย่างมัชเมลโล่กินดีไหม
นี่อะไรนักหนาวิ่งตามแต่กูอย่างเดียวเลยอะมัชเมลโล่เหรอ
ฮะ
อืม
เคยกินแล้วเชฟไม่รู้มันอร่อยไหม
เออว่ะเดี๋ยวรอรอแป๊บเดียวกี้
ปาโป วันไหนข้าวครั้งแรกอะ ตอบมา
ดูนี่ดิคะ
บอกกูไอ้ไผ่มันโลกจิตมันวาดรูปควายใส่หน้าเพื่อนอะ
เอาก็มันเป็นผู้เล่น public นี่ผู้เล่น public
เป็นวาดหน้าเพื่อนนะ
ไม่ใช่
เอาอะ
ไม่ใช่มันเป็นผู้เล่น public
ดู ดู เมื่อกี้เมื่อกี้ลองกดดู
ไม่ใช่เดี๋ยว
นะ
ไอ้สองคนนี้ไม่เกี่ยวสองคนนี้ไม่ได้ไปวาดอันนี้คือรวยทั้งสองคนเลยคนนี้รวยคนนี้ก็รวย
เจ๊นมผมนะ
แต่เอาอีกคนนึงยัด นี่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 
ฮะ
แป๊บนึงเอาละเขาไปแล้วล่ะ ดีใจแล้วเขาไปละ อืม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  วิ่งวิ่ง เหี้ย เหี้ยนี้ไปหนึ่งคนละ เพื่อนจะเซลฟี่หน่อยก็ไม่ได้ เพื่อนนายเซลฟี่ไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ย วิ่ง โอ้เบื่อ เฮ้ย ได้ มึงทำเพื่อนกูใช่ไหมได้เพื่อนสองคนนี้มันดีอยู่แล้วไอเนี่ย อีเจ้าบ้าเนี่ย
เฮ้ยกูลืมไปแล้วว่าเข้าเข้า
รัน
เฮ้ย
อือดี ใครมันจะโกงที่อะไรนักหนานะฮะ ใช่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  ใช่
พูดว่าอะไร
ไม่ใช่ใส่นี้
พูดว่าอะไร ที่อะไรนักหนาเหรอ
ผิดผิดผิด
โอ้ยพลังโจมตีสามดอก ด้านนี้มันปูมันว่ามันว่าเรื่องกำลังทบทวนเลย
ไม่ใช่
เมื่อกี้แท่งๆอะไรฮะอย่านะ
ความคิดอันนี้เป็นสมองความคิดเออ
มันว่าลูกตูดแล้ว
นี่อ่านว่าอะไร อันนี้อันนี้กำลังจะทำอะไรอยู่หนึ่งคน
เออมันลูกตูดอยู่เว้ย
อันนี้บอกว่าถูกต้อง อันนี้บอกว่า อู้อู้อู้ เฮ้ย เพื่อน เหยียบแม่งเลยสันออกไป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  ตัวเวออกไป เพื่อน วัน เฮ้ย เฮ้ย วิ่งดิครับ ตัวใครตัวมันกูไม่เกี่ยวนะครับ ตัวใครตัวมันกูไม่เกี่ยวแล้ว
ถ้าฟังแบบ
กูไม่เป็นเป้าหมายนะ
ตกนะค่ะมันนี่น่าตลก
ขอกินนมก่อนแป๊บนึง
เฮียแม่งโคตรเอ๋อเลยเน็ก
เฮ้ย เนอะ
แอบหลอก โต สักแม่ดีกว่า
อะไรเหรอ
แล้วก็เล่นของคืนพอแม่เราและแม่ทำแล้วแล้วแม่เรา เราลูก เราทำแบบนี้หนึ่งตาสองออกแล้วเราก็จะได้
เอา
ฉลาด แรมอะไร
แรมแรมศูนย์
แรม
อะไรนี่นี่นี่ มานี่เลยอีเน่
มัน
อีคนจรมาเน่ อย่าอย่าเอาชื่อผิดนะอีเนมแท็กคนนี้อีเนมแท็กคนนี้ กูจะชั่ว บ้องอะ
ไปใช้ชุดผู้หญิง
เอาละกูจะโอ๊ยมึงอย่าไปซ้อนตัวเพื่อนนี้ เดี๋ยวเราแต่ละคน ใครมาวะใครวะ เยนี่ โนรันนิ่งกล่าวเฮีย โนรันนิ่งกล่าว
แม่ก็ยังมองหน้า
โนรันนิ่งกล่าว โนรันนิ่งกล่าวไอ้สัสโนรันนิ่งกล่าว ไอ้เชี่ยนี่มันมันอะไรนักหนากับกูวะ ที่จริงมันมีคนหนึ่งนะสงครามยังไม่จบใช่ ได้ได้ได้